ฮัลโหลทุกคน อุ๊ย <laughs> ดูหน้า ไปช้อปปิ้งมาก็คือแบบนะ อันนี้ใช้กล้องเก่านะทุกคนโมโต ก็คือได้อะไรมารีวิวช้อปปิ้ง เอาแบบสั้นๆเลยเด้อ เบียร์เขาเดิม ของเขานี่แหละ ของผัวเขานั่นน่ะเออขนมปัง เบส อุ้ยเดี๋ยวก่อน จะว่า แล้วก็น้ำโคล่าของฉันโคล่าไม่โคล่าวันนี้จะต้อง clean ที่ kitchen ทุกคน แล้วก็ garlic ก็คือหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์จะซื้อสองหัว โอเค ประมาณนี้สองหัวกลีบสองหัวเอ่อใหญ่ แล้วก็อันนี้น้ำมัน my oil อันนี้ this one lemon lime ที่นี่เขาเรียก lime เขาเรียกมะกรูด ที่ไทยเขาเรียกอันนั้นทุกคน อันนี้ my document อันนี้ซุป orange มีน้ำยาล้างจาน washing up liquid I sorry โอ้ยแล้วก็มี มีบิสกิต บิสกิตที่ซื้อมาเอาออกมาแล้วเนาะยังไม่ได้ไปถึงไหนแล้วทุกคน บิสกิตนี่มี chili chili มี fish มีหมูสับ อันนี้ก็คือประมาณ ก็ไม่ถึงครึ่งอาทิตย์หรอกทุกคนก็คือแล้วก็ซีฟู้ดซีฟู้ด I I I want to eat seafood I ก็เลย buy ว้ายว้ายเฮ้ยตกมาเลยแล้วก็ fish อะไรคืออะไรนะแล้วก็อะไรเขาเขา buy tomato sauce ด้วยเหรออ่าเขาซื้ออันนี้มาด้วย ketchup เมลอน เดี๋ยวมานะ เอาเสื้อโค้ทไปเก็บก่อนแล้วก็ เราก็จะเอาเก็บเข้าตู้นะทุกคน อุ๊ย ทุกคนจะบอกว่าไปที่ลิตเดิลเด้อก็คือไปดูเด้อว่า เดี๋ยวขยายกล้องออกแป๊บนึง ขยับกล้องก่อนนะ มันไกลไป ทุกคนไปดูที่ Lidl แล้วที่ Lidl มี เอ่อพวกคริสต์มาสธีมโอเคก็คือจะเป็นพวก mug เป็นพวกอะไรเงี้ยคือแบบ so cute คือกูน่าจะซื้อมาแต่ แก้วเซรามิกคือทุกคนเป็นคนที่บ้า <laughs> เป็นคนที่ว่าแก้วเซรามิกพวกจานชามเซรามิกอะไรเงี้ยคือแบบคอลเลกชันคือชอบชอบดูชอบซื้อนะทุกคนโอเคเออก็คือเป็นคนที่บ้าจานชามมากแต่ว่าชอบมากโอเคก็คือไปเจอแก้วรองเท้าบูทแต่ไม่ได้ซื้อมาทุกคนแต่แต่ว่าอยากซื้อแต่ว่า ถ้าไปดูที่ใน eBay นะทุกคนก็คือมันจะประมาณห้าปอนด์ต่อหนึ่งหนึ่งแก้วแต่ที่ Lidl นะทุกคนลงไปดูมีแก้วซานตาคลอสอะไรเงี้ยมีแก้วซานต้าด้วย สองอันก็คือแค่หกปอนด์ทุกคน cheap เออนั่นแหละแต่ว่า จะมีโอกาสไหมที่จะอยากไปซื้อพรุ่งนี้ไม่รู้พรุ่งนี้จะไปแล้วจะหมดหรือยังนะทุกคนต้องรีบไปนะโอเคก็คือรีบไปซื้อนะ แล้วก็มีอะไร bean มีเอ่อทูน่าเอามาไว้ทำตำน้ำพริกปลาทู คือถูเอ่อปลาสดอ่ะทุกคนมันเป็นเหมือนกลิ่นคาวก็เลยแบบไม่ค่อยอยากอะไร ไม่ค่อยอยากซื้อมามีแปรงสีฟัน บรัชมี โอยเอล ก็คือ นั่นแหละเออ แล้วก็แบบ มีก๋วยเตี๋ยวเอ้ยเอ้ยก๋วยเตี๋ยว มีเส้นมาม่า ก๋วยเตี๋ยว noodle แฮม แล้วไอจะเอาแฮม อัปเดตเออ อัปเดตก่อน คือมัน expire อะเด้อทุกคน expire แล้วมันไม่ expire หรอกมัน not fresh แล้วต้องทิ้งแล้ว อ๋อแล้วก็เอานี้ไว้นี่ก่อน แล้วก็มี ข้าวมี spinach เอามาไว้กินกับผักต้มผักอะไรอะทุกคนวันนี้ก็อยากกินผัดผักหรือไม่ก็ผักต้ม มีพายนะทุกคนฉันซื้อพายมานะ มีเอ่อ อันนี้เนาะ มันฝรั่งสามเหลี่ยม เดี๋ยวเอานี้เข้าไปก่อน ฉันจะจัดเป็น ตู้แล้วฉันจะได้ในตู้แล้วฉันจะได้รู้มีไก่ chicken ก็คือ for next week ฉันจะได้อะไรหายฉันจะได้รู้เนาะ มี มีสเต็ก สเต็ก เดี๋ยวเอาหมูสับหมูสับก่อนเอาพวกอันนี้ใส่ไว้ข้างในก่อน อันนี้ก็ขัดไปแล้วเดี๋ยวทุกคนตู้เย็นอะขัดไปแล้วแต่ก็มาอีกเป็นคราบเป็นอะไร ก็คือมันไม่ได้มาจากการที่แบบว่ามันสกปรกมัน เป็นจากที่คนทำอะโอเคเออก็ประมาณเนี้ย แล้วก็ มีเบียร์อีกหนึ่งอันเนาะเบียร์สตู ไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อมาอย่างเดียว กินทุกวันทุกคน มัน มันไลฟ์สไตล์หรืออะไรกินทุกวันคือห้ามก็ไม่ได้หรอกเออกินทุกวันโอเค เออกูก็แบบนะ เออ ก็ได้จะจัดเข้าตู้แหละมันทำอะไรไม่ได้ จัดเข้าตู้ไว้เออ แล้วก็มีสิ่งนี้ มีอันนี้ฉันไม่ซื้อเป็นต้นซื้อมาก็ตายคือกูไม่ได้ปลูกก็เลยซื้อเป็นใบมันได้เยอะกว่า เกี๊ยวกุ้ง อันนี้ my cracker corn cracker เออ seafood cracker อุ๊ยลืมซื้อเอ่อ seafood stick ไม่เป็นไร มี eggs แล้วก็มี ซื้อขิงมาด้วยเผื่อทำซุปเผื่อทำอะไรทุกคนแบบขิงอันนี้ก็คือ ห้าสิบเพนแต่ซื้อที่ตลาดถูกกว่า แล้วก็นักเก็ต ก็คงจะหมดแล้วแหละเนี่ยของหกสิบปอนด์ทุกคนหกสี่ยี่สิบสี่เท่าไหร่ หกหกสี่เอาสี่สิบสองคูณเนาะ เนี่ยประมาณห้าสิบห้าสิบห้าอ่ะ ห้าสี่สองพันกว่าโอเคเนี่ยสองของสองพันกว่าไปเออ คือช่วงนี้ก็คือน่าจะแพงทุกอย่างเออแพงเออ ไม่รู้ว่า <coughs> รองเท้า ถอด I walk แล้ว I can't walk I ก็เลย take it off <laughs> take it out เออ เนี่ย มันก็เลยเป็นอย่างนี้เดี๋ยวยังไม่ได้เช็คสต็อกค่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง เอาจากอันนี้ก่อนจะได้รู้ว่าอันไหนหายก็ได้รู้ อันนี้มีสองแพ็ค จะว่าเอาอันนี้แช่แช่เย็นไว้ไหม แช่เย็นไว้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยว สองสี่หก เจ็ดแปดเก้าประมาณเจ็ดแปดเก้า โอ้ เอานี้ไว้ข้างล่างแล้วกัน บิงอีนั่นไว้ frozen pork กับอะไร อุ๊ยสิบนาทีแล้วแป๊บเดียว ก็คือเนี่ยทุกคนวันนี้จะกินอะไรยังไม่รู้เลยแต่ว่า รู้สึกว่า เออ ว่าเอานี้ใส่ที่เดิมก่อน ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วย พอพอถูพื้นปุ๊บแล้วก็ข้างบนสกปรกพอพอข้างล่างสะอาดข้างบนเอ่อ อะไรพอข้างล่างสะอาดข้างบนสกปรกพอข้างบนสกปรกข้างล่างสะอาดคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนฉันก็ทำไปทีละนิดนะ ไม่ได้ทำหมดหรอก บางทีตรงนั้นตรงนี้ก็สกปรกบ้างอะไรเงี้ย ทำทำทุกอย่างเลยก็คือก็ไม่ไหวนะ ก็เลยค่อยๆทำไป อุ๊ย อุ๊ยทำไมเออ มีคนเปลี่ยนทิชชู่เช็ดไปอีกแล้วอะกลายเป็นอะไรอีกแล้ว ทิชชู่ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ ช่วงนี้ก็ซื้อทิชชู่ใช้เองเพราะว่าทิชชู่ของเจ๊ที่ เจ๊เอาเอ่อเหลือไว้อะมันหมดแล้วทุกอย่างก็คือมันโดนขโมยไปด้วยแกจะบอกว่า จะเล่าให้ฟังว่าเจ๊ตายแต่ทำไมเสื้อผ้าเจ๊หายไปแก ฉันแพ็คไว้ฉันนับไว้มันมีประมาณสี่ห้าคือเสื้อผ้าเจ๊หายหมด <laughs> มันเหลือแค่สองถุงอะแก คิดว่ายังไง ว่าตายหรือว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือไง แต่ทำไมเสื้อผ้าเจ๊หายอะเออ อันเนี้ยก็เล่ากันเนาะว่า ว่า why the woman clothes is, is gone ก็คือ mother in law clothes เนี่ย I got I got เท่าไหร่ I count I pack I pack เอง in the bag โอเค got about five to six bags bag bags โอเค got two left อือฮึ why อ่ะฮะ นั่นแหละคือก็ไม่รู้ I don't know too you know แต่ว่าก็ยังเป็นกลิ่น ว่าถ้าเจ๊ตายแต่ทำไมยังเป็นกลิ่นเจ๊อยู่แต่ไม่ได้อยู่ที่ห้องเจ๊อยู่ที่ห้องนอนเราโอเค แต่อยู่ที่กับผ้าห่มผัวทุกคน เออฉันก็ไม่รู้อ่ะเออ แต่ผัวไม่ได้มีกลิ่นนี้แกเข้าใจไหมเออ แต่ทำไมมีกลิ่นนี้อ่ะเออเหมือนกลิ่นเจ๊อะ <laughs> คือ ก็คืองงมากแกได้ยินไหมอะอะไรตึ๊กคือฉันไม่รู้อะ แต่ว่า คือมันเป็นสิ่งอะไรที่งงงวยฉันก็ไม่รู้เนาะ ก็เราก็เล่าสู่กันฟังนะทุกคนว่าเผื่อใครแบบว่ามีประสบการณ์ มีประสบการณ์หรือไม่อะไรเออก็คือ ทำไมว่ากลิ่น ตามจริงคนตายแล้วกลิ่นมันจะต้องไม่อยู่เนาะ แต่กลิ่นมันอยู่แล้วก็ เหมือนเสื้อโค้ทฉันอะเหมือนมีคนเอาไปเช็ดเยี่ยวอะ เออฉันอะก็ ซักความทำความสะอาดดีแล้วอะแต่ว่าเหมือนมีคนเอาไปเช็ดน่ะเออ มันก็เหม็นมาอีกอะไรเงี้ยต้องซักใหม่อะไรเงี้ยทุกคนแบบเออประมาณเนี้ยฉันจะมีโค้ทตัวหนึ่งหรือสองตัวไว้ข้างล่างโอเคเผื่อฉันหนาวอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีเสื้อแจ็คเก็ตตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับไปใส่ไปทำงานโอเคก็คือ ข้างล่างบ้านฉันจะมีเสื้อโค้ทฉันประมาณสามตัวก็คือ ตัวหนึ่งเอาไว้แบบกันฝนก็คือเอ่อ นั่นแหละเออก็คือมี raincoat one raincoat แล้วก็มีแจ็คเก็ต downstairs แล้วก็มี for work one for work ก็คือจะมี three three coat down here แต่ว่ามันเหมือน coat มัน smell I ต้อง wash again โอเค ก็คือประมาณเนี้ยนั่นแหละ ก็คือไม่รู้นะทุกคนแต่ว่า รู้สึกได้ว่าเออแบบ ทำไมเสื้อผ้าเจไม่อยู่อะ แล้ว ฉันก็ทำอะไรอยู่ในห้อง ฉันหันมาใช่ไหม เหมือนมันกำลังมีหม้อเหมือนมันเหมือนกระดึบกระดึบได้เลยแก หม้อมันกำลังจะออกจากห้องแล้ว มีกระทะหนึ่งใบ แล้วก็ เออ แล้วก็ สเต็กอะ steak pan อะก็คือ หายไปหนึ่งอัน โอเค ยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ใช้เลยของเจฮะหายไปหนึ่งอัน แล้วก็ เออเหมือนกระทะกับหม้อเป็นแบบเนี้ยเซตแบบนี้แกซื้อมาแบบนี้อะแกยังไม่ได้ใช้โอเค อันนี้แกก็ยังไม่ได้ใช้แต่เท่าไหร่แต่ฉันเอามาใช้อะทุกคนเนี่ย มันจะเป็นหม้อเซตแบบนี้เห็นไหม แต่ฉันไม่ได้ขัดเลยนะข้างนอกใช้แต่ข้างใน ก็ขัดแต่ข้างในข้างนอกไม่ได้ขัดเลยดู จะเห็นว่าเลอะ ก็คือมันจะมี กระทะหนึ่งใบหม้ออีกหนึ่งใบใหญ่กว่านี้เออ แต่ว่าหม้อมันเหมือนกำลังจะกระดึบไปแล้ว หรือว่าใครมาสวมรอยขโมยไปก็ไม่รู้อะทุกคนเออประมาณนี้ นี่ก็เล่าสู่กันฟังนะว่า ว่าอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวฉันน่าจะอยากกิน ไม่รู้ซื้อโคลาจากร้านนั้นนะ มันเป็นยังไงไม่รู้ว่าทุกคนอะ เดี๋ยวจะลองกินโคลาอันนี้ดู มันเป็นขมขมมันเป็นรสขมมากๆ เหมือนมะระเอามะระใส่ ว้ายเชี่ยแล้ว เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร อันนี้ก็ อันนั้นด้วย เล่าสู่กันฟังอ่ะเด้อว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ยังไม่ได้แปรงฟันเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวค่อยแปรง เนี่ย อันนี้มันก็โอเคเนาะ แต่นั้นเป็นรสขมแบบแปลกๆขมแบบขม ไม่รู้อะ สรุปก็คือปวดเท้าที่ปวดเท้าที่ว่าเดินไม่ได้ ก็คือรองเท้ามันใหญ่กว่าตัวแล้วทีนี้ เดิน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 มันก็เป็นแบบเนี้ยทุกคนเออ แต่ไม่รู้อ้าวเอาเป็นว่าจะจบ การรีวิวทุกคนแบบจะอัพว่าจะอัพ แล้วฉันจะทำกับข้าวแล้วฉันถึงจะถ่ายคลิปอีกทีโอเคก็คือประมาณนี้ เอาเอาตามนี้เอาแค่นี้ก่อนทุกคนแบบเออ ก็คือฉันจะ cook เออดู something to eat โอเคอันนี้สิบห้าแล้วรีวิวโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ มีมีมีส้มดูแล้วเนาะแล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งอ่ะทุกคนเกี๊ยวกุ้งมันก็มาประมาณแบบนี้ ตกทุกอย่างอ่ะ ประมาณนี้ทุกคน มันคือ this one ทุกคนอ้วนนี่ แล้วก็ โอเคทุกคนจบการรีวิวก่อนนะเดี๋ยวทำกับข้าวกันก่อนหิวมากเลยเนี่ย บ๊ายบายไปก่อน